And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้พาทุกคนมาดูการแข่งขัน BCL bomzaghi4 Champions League นะครับซีซั่นที่ 154 นะครับซีซั่น Full Color สโมสรนะครับเป็นการพบกันเองนะครับระหว่าง Full Color บาเยิร์นมิวนิกนะครับฝั่งหนึ่งเล่นโดยคุณปอนครับแชมป์ 9 สมัย พบกับคุณสมาอี้นะคุณสมาอี้ก็เคยได้แชมป์มาแล้ว 1 สมัยนะครับใครจะเข้าไปชิงชนะเลิศนะครับไปดูกันเลยครับ สนุกแน่นอน
สุมาอี้นะครับ ฝากเชียร์ด้วยครับ
สวัสดีครับ ผมปอน ธนากร ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ
ผลงานและประวัติการแข่งใน BCL ของทั้งสองท่านนะครับคุณซูมาอี้เนี่ยลงแข่งไปแล้ว 29 ครั้งได้แชมป์มาแล้ว 1 ครั้งนะครับส่วนคุณปอนลงแข่งมา 23 ได้แชมป์ไปถึง 9 นะครับมาดู line up นะครับบาเยิร์นในแบบฉบับของคุณซูมาอี้ Full Color นะครับ 4-1-3-2 กับสไตล์ quick counter นะครับประตูเป็นยานซอมเมอร์คู่เซนเตอร์มัตไทเดลิกกับใครวะน่ะ <laughs> ฟานสเปกเคนบาวแบ็กซ้ายดาวิดอาราปาเบอร์แล้วตอนนี้แบ็กขวายูชัวคิมิกนะครับมิดฟิลด์ตัวรับชาบีอลองโซปีกด้านซ้ายปีกต่ำนะครับเป็นคิงซี่โคมันครับด้านขวาคันเซโลนะครับมิดฟิลด์ตัวรุกจะมามุสลาคูน่าแฮร์รี่เคนโอ้โหประเดิมแล้วยืนคู่กับคาวไฮรูมินิเก้ครับส่วนฝั่งคุณปอนนะครับ 4-2-2-2 quick counter เหมือนกันนะประตูเป็นยานซัมเมอร์เหมือนกันคู่เซนเตอร์ฟรานซ์เบคเคนบาวเออร์นะครับยืนคู่กับดาโยปาเมกาโนแบ็กซ้ายอาวาโซเดวิสครับแบ็กขวาแบงจาแมงปาวามิดฟิลด์ตัวรับ2คนอาตูโรวิดาวกับโลธามาเทอุสครับตัวรุก2คนนะครับด้านซ้ายโทมัสมูลเลอร์ด้านขวาลีรอยซาเน่ครับคู่หน้าคาวไฮรูมินิเก้ครับยืนคู่กับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับผม Full Color สามารถใช้นักเตะในอดีตที่เคยเล่นให้กับสโมสรที่เราเลือกเล่นได้เลยทุกเวอร์ชันทีมชาติอะไรได้หมดนะครับขอแค่ในชีวิตจริงเคยเล่นหรือปัจจุบันก็ยังเล่นอยู่นะครับนั่นคือ Full Color นะครับผมเอาละครับเกมเริ่มแล้วนะครับบาเยิร์นของคุณซูมาอี้เคลียร์ก่อนบุกจากซ้ายไปขวาขออนุญาตใช้เสื้อขาวขีบแดงนะครับส่วนบาเยิร์นของคุณปอนครับบุกจากขวาไปซ้ายนะครับมากับโมเดลชิดทีมเยือนนะครับชุดเข้มครับจังหวะนี้มาทางขวาครับคันเซโลเปิดโค้งเข้าไปแล้วไม่ถึงแฮร์รี่เคนวันนี้ฝั่งคุณซูมาอี้ใช้เป็นแฮร์รี่เคนนะประเดิมสนามได้ข่าวว่านัดแรกกับบาเยิร์นก็ยิงประตูเลยใช่ไหม บอลอยู่ที่อาราบาครับจะไปทางซ้ายติดมูเซล่าแต่บอลก็จะไปถึงโคมันอยู่ดีครับมูเซล่าฝั่งนี้ย้อนมาอลองโซออกมาทางขวาครับคันเซโลไหลจะให้ลูมินิเก้ก็ติดเดวิสนะครับคันเซโลก็ยืนปีกต่ำนะครับเป็น RMF นะครับ บอลส่วนใหญ่ 7-8 นาทียังเป็นจังหวะของคุณสุมาอี้ได้บุกต่อครับโคมันให้มาที่อาราบาเติมขึ้นมาครับอาราบาโยกซ้ายโยกขวาไปต่อได้อาราบาไปต่อไม่ได้ย้อนกลับมาโคมันฝากแล้วโยกแล้ว fake นิดนึงโอ้โหเล่นด้วยความมั่นใจนะครับคุณสุมาอี้โยกอีกทีหนึ่ง fake อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งไหมไม่อีกทีครับเปิดกลับมาแล้วยิง ไม่ถึงอ่ะเอาละครับจังหวะของคุณปอนบ้างแล้วครับคุณปอนมาที่มาซิแตวลงเป็นตัวจริงนะตามกราฟิกเราไม่เห็นนะครับวีดาวไหลมาตรงนี้แล้วมาซิเตลไม่ถึงติดเดลิกเอาตัวเลือกวีดาวนี้เราไม่ได้เห็นในเกมที่มีคนใช้มานานแล้วนะครับผมรู้สึกตอนนี้จะไปเล่นในลีกบราซิลเนาะ ตัดกันไปตัดกันมาอยู่กลางสนามครับก็มีจังหวะได้ฉาบฉวยกันบ้างนะครับแต่ยังไม่มีประตูครับ15นาทีครับโอกาสของหมุนเลอไหลไปข้างหน้าลูมิเก้เข้าแล้วซ้ำอีกทีหนึ่งเรียบร้อยครับ1-0เป็นมาติสเตลครับ หน้ายังเป็นการ์ตูนอยู่นะครับแหมน่าจะทำหน้าให้ได้แล้วเนาะเริ่มทำผลงานได้ดีในชีวิตจริงด้วยนะครับมาติสเตล จะเป็นจังหวะซ้ำ จาก ช็อตแรกนี่เข้าฮอตเป็นลูมินิเก้นะครับ เดี๋ยวดูภาพช้าทีนึงนะครับบอลทางฝั่งซ้ายครับคุณปอน เป็นโทมัสมุลเลอร์ที่ยืนเป็นกลางรุกฝั่งซ้ายนะครับยืนเหมือนปีกเลยนะจังหวะนี้เนี่ย แล้วจ่ายปั่นก้อยเข้าไปยิงติดบล็อกเดลิกนะครับลูกยิงของลูมินิเก้มันติดขาเดลิกนะครับแต่มาทิเซลอยู่ตรงนั้นพอดีครับ จ่ายไปปั่นก้อยเข้าไปครับ ดูฮะติดขาเดลิกนะครับแต่บอลเข้าทางฮะ เสร็จเลยยานซอมเมอร์หาบอลไม่เจอครับ เอาละครับ1-0ครับเป็นฝั่งของคุณปอนขึ้นนำไปก่อนนะครับจากมาทิเซลครับนาทีที่17ครับ เริ่มต้นเกมมาคุณสุมาอี้ก็เริ่มต้นด้วยความมั่นใจนะฮะกล้าเล่นกล้าล็อกกล้าดึงจังหวะเล่นนะครับ ยังไม่มีความตื่นสนามให้เห็นนะ <laughs> แต่ก็เคยเข้ารอบรองมา2ครั้งนะครับคุณสุมาอี้เนี่ย ได้แชมป์ไป1นะฮะอันดับ 4-1 นะครับ อุปาเมกาโน่ครับเตะฟรีคิกมาจากลูกล้ำหน้า บอลเป็นของใครครับเป็นของคุณปอนะไหลมาลูมินิเก้ตะวันมามาที่แซวอีกแล้วโยกหนีแบ็คเก็ตบาร์ได้ยิงแล้วนี่ แต่ว่าไปก็เก่งนะตอนนี้เนี่ย อ๋อ โอกาส2ครั้งเป็นประตู2คราครับ จากมาติสเตล โอ้โหนี่คือต้องชมคนเล่นด้วยคือ มีโอกาสแล้วคือไม่ได้ใช้จังหวะเปลืองเลยนะฮะ เซ็งเลยฮะ ยานซอมเมอร์2ฝั่งนะยานซอมเมอร์ฝั่งนี้ก็เซ็งนะฮะ ฝั่งคนได้ประตูก็ดีใจกับเพื่อนนะครับดูก็โยกหลบ เบคเคนบาวเออร์ได้ครับโยกมาทางซ้ายนะครับแล้วก็กดด้วยซ้าย ลูมินิเก้นี่ดึงเดลิกออกไปนะครับแล้วจ่ายมาแหมมัน เสียเหลี่ยมไปนิดนึงด้วยนะครับเบคเคนบาวเออร์ เอาละฮะ 2-0 ครับโอกาสไม่เยอะเลยนะครับคุณปอนแต่ว่าได้ไปแล้ว2ลูกครับแล้วห่างกันเพียงแค่ 2-3 นาทีในเกมเท่านั้นเองนะครับ จังหวะแวบเดียวเท่านั้นเองโดนนำไป2ลูกเลยครับคุณซูมาอี้ บอลที่แฮร์รี่เคนครับชาบี้ลองโซ ลูมินิเก้ไหลมาเอาแล้วครับคานเซโลเอายังไงดีเปิดดีกว่าแล้วควิดลูกนี้เอาแล้วครับตีตื้นมาบ้างครับจากเจ้าหนูเจ้ามาโมเซล่า อ๋อจากจังหวะเคลียร์นะแต่ว่าเคลียร์แล้วออกมาทางขวานะครับเป็นคันเซโลนี่เปิดเข้าไปให้กับจามาลนี่คือไม่ใช่เป็นตัวที่ พร้อมทำประตูจากลูกเปิดมงเลยนะครับแต่เป็นจังหวะที่เขาสอดขึ้นไปพอดีครับ แฮร์รี่เคนเนี่ยเป็น false nine ซึ่งลงย้อนมาพอดีนะครับนี่ ดึงกองหลังวิ่งตามไปด้วยนะฮะรวมถึงลูมินิเก้ด้วยนะครับเป็นกองหน้าที่ถอยมาพอดีนะฮะลูมินิเก้อยู่ตรงนู้นนะครับแฮร์รี่เคนอยู่ข้างในนะครับก็เลยเป็นจังหวะที่จามาลเนี่ยสอดขึ้นมา วิ่งเอาชนะเบคเคนบาวเออร์ได้โอ้โหเบคเคนบาวเออร์สองฝั่งวันนี้พลาดท่าเสียประตูเลยนะ <laughs> ประกบตัวรุกฝั่งตรงข้ามไม่ได้ครับใช้เบคเคนบาวเออร์เหมือนกันนะครับเอาละครับอาจจะกลับสู่ในเกมได้นะครับคุณสุมาอี้ห่างแค่ลูกเดียวครับ จังหวะเคลียร์ สกัดได้ครับย้อนมาที่ซอมเมอร์ เตะยาวๆมาข้างหน้าถึงหรือเปล่าถึงลูมินิเก้ด้วยพักแฮร์รี่เคนเบิร์นสวยๆครับไปแล้วครับโคมันพื้นที่มีเยอะเลยครับแบ็คหลุดไปเบคเคนบาวเออร์ต้องอ้าวโอ้ <laughs> จับบอลไม่อยู่ โอ้โหอุตส่าห์พื้นที่เปิดกว้างเลยนะครับเมื่อกี้เนี่ย ปาวาหลุดตำแหน่งไปแล้วด้วยนะครับ ตอนนี้บอลเป็นของคุณปอนครับรูมินิเก้แตวดึงซ้ายดึงขวาไหลไปรูมินิเก้ทางขวามีไปครับ แต่ย้อนนิดนึง ยังเป็นของมูเซล่าครับไหลไปที่ลูมินิเก้ลูมินิเก้เจอเดลิกดึง fake shot แล้ววนกลับมา fake อีกทีหนึ่งไหมโยกเอาเตะ ฟาวอ้าวไปจังหวะได้เปรียบเล่นต่อไปครับ ไมเคิลอูลิเวอร์ครับเห็นว่าไปจังหวะได้เปรียบไมเคิลอูลิเวอร์ <laughs> มาเตอุสอ้าวโอ้ยหายกันไปฮะ <laughs> วิ่งเลยบอล2จังหวะ คนละฝั่งคนละรอบครับเจ้ากันไป <laughs> ผ่านไปครึ่งชั่วโมงครับได้เห็นกัน3ประตูครับ ฝั่งหนึ่งเนี่ยต้องเป็นบาเยิร์นแน่นอนนะครับนัดชิงชนะเลิศซีซั่นนี้นะครับจะเป็นบาเยิร์นของใครแล้วครับคุณโซมาอี้พาบอลขึ้นมารูมินิเก้ ติดเบคเคนบาวเออร์ดักได้บ้างครับมาติอุสข้างหน้าครับมาสเตลเบิร์นไปรูมินิเก้ติดเบคเคนบาวเออร์ <laughs> พลาดก็พลาดเหมือนกันสกัดได้ก็สกัดได้เหมือนกันเลยครับเบคเคนบาวเออร์สองฝั่ง <laughs> อุปาเมกาโน่บ้างครับ ดักได้ดักได้ทีนึงโดนแฮร์รี่เคนดักคืนครับเคนตวัดไปโคมันโอ้ยยักยักเป็นบอลของใครครับข้างหน้ามาที่แตวไปที่รูมินิเก้แบ็คหลุดไปพอดีครับเหลือแต่เซนเตอร์ออกมาทางซ้ายโอ้ย <laughs> จับบอลมาอยู่อีกแล้ว โอ้ย ใครเจอจังหวะแบบนี้ก็เซ็งไปตามๆกันเกมมันจะเหมือนจริงไปไหนฮะ <laughs> อย่าเหมือนจริงบ่อยฮะ เกมมันไม่เหมือนชีวิตจริงนี่90นาทีเกมมันไม่แค่กี่ไม่กี่นาทีอย่าไปพลาดเยอะ มุลเลอร์โอจับบอลไขว้ย้อนหลังสวยครับเดวิสเปิดเข้าใส่แล้วถึงใครหรือเปล่ามูซิล่าสอดขึ้นมาอีกแล้วก็สอดเหลือเกินฮะ บอลลึกถึงซอมเมอร์เหลือ5นาทีสุดท้ายครับทำไปทำมาแวบเดียวเองเอาไปปั๊มอะแฮร์รี่เคนปั๊มได้หรือเปล่าไม่ได้ไปฟาวเขาด้วยนะครับเป็นจังหวะได้เปรียบของคุณปอนได้เล่นต่อครับ ยังไงมูเซล่าย้อนมาก่อนวนมามาติอุสเบิร์นไปมาติเซลโยกแล้วยิงโอ้โหเข้าไปอีกแล้วแฮตทริกเลย มาติเซลครับ จับบอล double touch ช็อตแรกนึกว่าจะหลุดบอลหลุดเท้าไปไม่นะครับบอลเข้าจังหวะพอดีแล้ว stunning เหมือนติด dipping shot จาก หน้ากรอบเขตโทษด้วยนะครับมีตวัดไปขวาก่อนนะครับแล้ววนกลับมาเบิร์นอีกทีหนึ่งจับบอลยกเนี่ยครึ่งจังหวะนะครับแล้วยิง stunning มันลอดขามาด้วยนะครับ
After 43 minutes is
ดูอีกทีหนึ่งนะครับ เหมือนจะเป็นจามามูเซล่าหรือเปล่ามาช่วยเกมรับนะครับ
number 18.
เนี่ยฮะโอ้ไม่ลอดขาครับลอดจักแลครับ โอ้แล้วติด dipping shot ด้วยนะครับ ประตูที่3ของคุณปอและเป็นประตูที่3ของมาทิเซลด้วยนะครับ ก่อนจบครึ่งแรกได้ประตูที่3ฮะนำห่างไปอีกครั้งหนึ่งเป็น3-1ครับ โอ้โหคุณโซมาอี้เหมือนจะกลับมาได้ห่างแค่ลูกเดียวตอนนี้กลับกลายเป็นห่าง2ลูกแล้วนะครับ เปลี่ยนแผนสู้แล้วครับ คุณปอนเนี่ยถ้าเกิดใครที่ติดตามการแข่งของเขามาก็จะเปลี่ยนแผนสู้เปลี่ยนแผนแก้เกมไปมาเสมอแต่ตอนนี้เราเห็นหน้าจอเป็นคุณซูมาอี้นะครับเปลี่ยนเป็นหน้า3แล้วครับดันปีกสูงขึ้นไป แล้วจะใช้ false nine เล่นงานแล้วขยับลูมินิเก้มาเล่นเป็นกลางรุกนะครับ เอาละฮะจะมีผลต่อการเคลื่อนที่ต่อรูปเกมมากน้อยแค่ไหนครับเหลือประมาณ2นาทีก่อนจบครึ่งแรกครับ จะคืนได้สักลูกหรือเปล่าครับอ้าวได้หลุดเฉยได้ครับแฮร์รี่เคนโอ้โห อาจารย์ไม่ว่าอะไร ไมเคิลโอลิเวอร์สั่นหัวครับไม่ให้ฮะ ห้อง VAR ว่ายังไงครับ อ๋อเช็คแล้วด้วยนะครับไม่ฟาวครับ VAR ฮะ โอ้โอลิเวอร์ไม่วิ่งไปดูด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้ทด3นาทีเป็นบอลของคุณสุมาอี้ได้บุกต่อครับ <laughs> จินตนาการต้องล้ำลึกด้วยนะ ยังไงครับไปปั๊มมาครับลูมินิเก้โอ้ยช้าไปนิดนึงทด3นาทีเพลท้ายครึ่งแรกนี้เป็นของคุณปอนอาจารย์เป่าจบก่อนฮะอาจารย์ไมเคิลโอลิเวอร์นะครับเป่าจบเกมฮะ45 นาทีแรกนะครับก็เป็นฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกฟูลคัลเลอร์คุณปอนนะครับนำไปก่อน
And a quick reminder today, everybody, to make sure to put any litter in the bins provided.
2-0 นะ ครับผม จากมา ทิเซลนะครับแล้วก็เป็น ใครนะ จามามูเซล่านะครับมงประตูตีไข่แตกให้กับคุณซูมาอี้นะแต่ก็เป็นคนเดิมมาทิเซลครับยิงประตูที่3เป็นประตูแฮตทริกตั้งแต่ครึ่งแรกเลยนะครับ
Thank you for your cooperation.
ตัวที่อาจจะไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์อะไรนะฮะแต่ก็ มักจะทำประตูได้ใน วันสำคัญสำคัญนะครับมาทิเซล
Substitution on the field. Number 1,
คล้ายๆกับ ชูโปโมติงเนาะ
Harry Kane.
เมื่อก่อนนี้ เอาละครับ ถึงหลังเริ่มแล้วนะครับจังหวะเขี่ยของคุณปอนได้หลุดมาใน
Number 6,
กรอบเขตโทษครับมาทิเซลยัดมามีคิมมิกนะครับลงมาช่วยเกมรับ
coming on the field, number 17,
มิกกี้มาเออร์ตวัด ไปทางขวาครับ
Sadio Mane.
ซาเดลมาเน่ลงมาครับฝั่งของคุณซูมาอี้เปลี่ยนแผนด้วยเปลี่ยนตัวสำรองด้วยนะครับ
Number 21, Thomas Muller.
เดลิก ออกมาทางซ้ายครับอาราบา ย้ำไปข้างในทีนึงครับมูเซล่า ไปแล้วครับโคมันไปแล้วอาราบาเบิ้ลลูกนี้ธงไม่ขึ้นเลยครับไปแล้วโคมันไปด้วยความเร็วครับมูเซล่าข้างในแล้วเปิดลูกนี้ฉลับ ออกหลังไปเป็นลูกเตะมุมของคุณซูมาอี้ครับ ทีเด็ดลูกเตะมุมมีหรือเปล่าครับตั้งเซนเตอร์ขึ้นมาหรือไม่ ขอตั้งเซนเตอร์นิดนึงฮะ นี่ เดลิกโอ้ตั้งอีกตัวหนึ่งเป็นไรครับ3ตัวไปเลยฮะเดลิกดูมินิเก้มาเน่นะเห็นแวบๆเมื่อกี้นี้นะ ถ้าผิดพลาดนิดหน่อยก็ให้อภัยกันนิดนึงนะครับอย่าไปซีเรียสฮะ <laughs> ลูคิมมิกเปิดเข้าไปควิดไม่ถึงอ่ะอุปเมกโนเคลียร์มาบอลสองไม่มีตัวเก็บด้วยนะครับต้องระวังจังหวะสวนของคุณปอนด้วยปอนยังไม่รีบกระบนมาก่อนหนึ่งรอบลูมินิเก้ขวาสุดมาแล้วครับมาติสเตลจะเอาลูกที่4หรือเปล่าครับข้างในมีเอาลองโซ่คนเดียวมาติสเตลกินเข้ามาแล้วยิงลูกนี้ติดเซฟซัมเมอร์โอ้ใช้ขาเซฟเอาเคลียร์ไปพ้นมาติสเตลมายิงวิดา แกะไม่ออกครับ คุณสุมาอี้โดนลูกที่ 4 จากอาตูโรวีดาว โอ้โห เชือกรองเท้าหลุดทันทีครับเชือกสตั๊ดหลุดทันทีครับเดลิกยิงมาติดเซฟซัมเมอร์แล้วนะครับเดลิกเคลียร์ไปโดนเข่าของ วีดาวไปแล้วไปเข้าทางออกมาที่แซวแล้วใจกว้างนะขุนเขาครับผมได้แฮตทริกแล้วผมไม่ยิงแล้วนะครับ
After 54 minutes
เบิ้ลไปทีนึงตรงนู้นมุมดีกว่านะครับนี่ตั้งป้อมยิงเลยอาตูโรวีดาว
number 15.
ลูกที่ 4 ของคุณปอนครับ โอกาสยิงก็ไม่ได้บุกแหลกไม่ได้ พับสนามบุกอะไรนะฮะแต่ว่าพอมีโอกาสยิงแล้วก็ทำได้ครับคุณปอน โดนทำลายจังหวะเขี่ยอีกนะครับจะส่งผลต่อความมั่นใจในเวลาที่เหลืออยู่หรือเปล่านะครับคุณสุมาอี้มาดิเซล ไปที่มุลเลอร์ครับแต่อีกทีหนึ่งเบิ้ลมาวีดาวออกขวาครับรูมินิเก้คืนไปที่วีดาวเบิ้ลไปข้างในรออยู่แล้วง้างเท้ายิงไปแล้วครับธงไม่ขึ้นด้วยแต่บอลไม่ถึงครับคุณสุมาอี้มีเวลาอยู่ประมาณ 30 นาทีที่
The attendance for this match was 70,987.
จะ ไล่ตามมานะครับลูมินิเก้ย้อนมาโมเซล่าโคมันลูมินิเก้ไปแล้วแต่ให้ไม่ได้ธงขึ้นครับโมเซล่าขอไหมไม่ให้อีก fake shot วนมาแล้วยิงยัดไป สำหรับ ว่ามีเพื่อนวิ่งฉีกไปนะเปิดทางให้แล้วปั๊มกันไปปั๊มกันมาปั๊มกันไปไปกันมาเป็นของคุณปอนเคลียร์ออกมาข้างหน้าเดลิกดักได้ครับคุณสุมาอี้ขอกดดันต่อเนื่องบ้างนะครับโคมันเบิ้ลไปโมเซล่าจะจิ้มหนียังได้อยู่ครับคุกคิกคุกคิกไม่ถึงลูมินิเก้ก็เคลียร์ทิ้งอีกไหมครับคุณปอนบอลมาถึงแซวครับต้องระวังจังหวะสวนนะครับจังหวะสวนนี่อันตรายครับเอ้าเลอจับบอลไม่อยู่อะ มูลเลอร์ฝั่งนี้ครับโยกโดนพลาดก็พลาดเหมือนกันครับร่างเดียวกันถือว่าคนเดียวกันวิญญาณเดียวกัน ไมเคิลโอลิเวอร์นะผู้ตัดสิน หรือสตีเวนเทเลอร์วะ ผมเคยรีวิวผู้ตัดสินมาแล้วนะครับจะว่าไปเนี่ย <laughs> รีวิวนักเตะเบื่อแล้วนะเคยรีวิวผู้ตัดสินมาแล้วนะครับผู้ตัดสินในเกมนี่นะฮะ <laughs> กดหยุดเกมนะครับใครอยากชมคลิปรีวิวกรรมการในเกมนะฮะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านขวามือบนนะครับ <laughs> ไปดูกันได้นะฮะ นึกขึ้นได้พอดีฮะ
Substitution on the field.
เอาละครับ
Number 29,
เวลาที่เหลืออยู่ใช่ว่าจะปิดกั้นซะทีเดียวนะครับมาถึงรอบรองอีกครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยคุณโทมัสอี้ก็ต้องเต็มที่แล้วครับแพ้ชนะอีกเรื่องหนึ่งนะ
Kingsley Coman. Number 42, Number 11.
ก็จะมีเวลาอยู่นะครับ
Coming on the field,
เอาแต่ตอนนี้บอลเป็นของคุณปอนแล้วครับมาทิเซลพลิกเปลี่ยนจากขวาสุดไปซ้ายสุดแล้วครับมานี่คืนที่มาทิเซลหลุดไปแตวแตวไปแตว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 โอ้
number 18, Leroy Sané. Number 9,
เอ้าไปโดนเตะอัดครับไม่เป็นไร
Leon Goretzka.
บอลออกเปล่าไม่ยอมไม่ออกครับไปกันบาวเออร์แล้วจ่ายไปตรงนั้นมาเน่ไปวิ่งรอเลยครับเอา
Number 39.
คิมิกก็ดักคืนมาเหมือนกันเอาคิมิกบอกขออภัยจ่ายคืนไปเลยแล้วกันฮะได้มาง่ายเกินไปครับ
Substitutions taking place.
อย่างเราต้องขอยากๆครับแต่ง่ายๆต้องจ่ายคืนไปก่อนมาเน่คืนไปที่คิมิก คิมิกดึงบอลกลับมาแล้วเปิดลูกนี้แต่มงชงมาคาเซโลฟิปแฟบหรือเปล่าแล้วยิงลูกนี้บดๆนิดนึงนะบอล ออกหลังไปเป็นลูกตั้งเตะจากผู้รักษาประตูครับเหลือประมาณ15นาทีครับ 15 นาทีห่าง 3 ลูกก็ยิง ลูกละ 5 นาทีอ้าวเตะออกไปเลย ฟุตบอลไม่ใช่คณิตศาสตร์นะฮะ 15 นาที หาร 3 ต้องยิงลูกละ ไม่เกิน 5 นาทีใช่ไหม ในทางทฤษฎีมันก็เป็นไปได้แต่ในทางปฏิบัตินี่ก็ ยากยากยากแต่ก็ไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้นะครับ เผื่อแข่งไปแล้วไฟดับเนี่ยยุติการแข่งขันนะ <laughs> เน็ตหลุดเลย
Substitution.
<laughs> จินตนาการไปเรื่อย อ้าว ถูกถอดออกไปแล้วนะครับมาทิสเตลเลวานดอฟสกี้ลงมานะครับฝั่งของคุณปอนเห็นแวบๆเมื่อกี้เลยนะครับมาทิสเตลของคุณสุมาอี้เพิ่งลงมานะครับเอาละฮะ ซาเน่ให้ไปข้างหน้าครับมุลเลอร์ตวัดต่อตามน้ำไปมาได้ยิงลูกนี้อ้าวแล้วครับโอ้โหยังอยู่ในวิถีคณิตศาสตร์ครับ ลูกแรกมาภายใน5นาทีครับแล้วเวลาที่เหลืออยู่เหลือประมาณ 11-12 นาทีฮะ ตามทฤษฎียังเป็นไปได้ครับ อีก2ลูกยิงให้ได้แบบนี้นะฮะลูกละ5นาทีครับ <laughs> เอาละฮะใช่ว่าเป็นไปไม่ได้ครับดูครับมาเน่ยิงเลยแบบไม่ต้องจับครับ แต่คุกไม่อยู่ครับซัมเมอร์
After 78 minutes is
ไล่จีมาเป็น2-4ครับ
number 17.
แอสซิสต์ของโทมัสมุลเลอร์ครับตวัดจังหวะเดียวแหมสีดำนี่คือเทไปด้านขวาหมดเลยนะครับวิ่งตามมาหมดเลยนะฮะแนวรับของคุณปอนฮะ มาเน่ไม่มีใครประกบเลยครับช็อตนี้ เอาละครับนาทีที่78ครับ ต้องการอีก2ลูกสำหรับคุณซูมาอี้ครับและที่สำคัญต้องไม่เสียประตูเพิ่มด้วยนะครับเดวนดอฟสกี้ชูโปโมติง โดนกระแทกและเสียบอลไปครับบอลถึงมาเน่มาเน่จี้มาเน่ไหลมาตรงนี้วัดใจเลยครับทะลุหรือเปล่าไม่ทะลุครับไม่ถูกอนุญาตโดยเบคเคนบาวเออร์ นี่ฮะโอ้โหเวลาเบคเคนบาวเออร์ฝั่งนู้นดักได้ฝั่งนี้ก็ได้เหมือนกันคันเซโลโอกาสนี้ของนายเลยนะไม่ยิงด้วยโอ้โหยิงปั่นก็ ช็อตแรกไม่ยิงฮะมันไปเข้าขวาฮะ fake shot นิดนึงแล้ววนกลับมา double touch ซันนิ่งติดบล็อกไปครับแต่ไอเดียบันเจิดจริงๆครับ จังหวะอาจจะ ติดแหมติดไปนิดเดียวเท่านั้นเองไม่งั้นสวยงามนะครับเดวิสดักได้ด้วย โอ้ตอนนี้ทฤษฎี ลูกละ5นาทีตอนนี้น่าจะยากเลยครับตอนนี้ <laughs> เหลืออีก2ลูก กำลังจะครบ90นาทีเหลือประมาณ 2-3 นาทีไม่รวมช่วงทดเจ็บนะครับตอนนี้พรีเมียร์ลีกก็ทดเวลาเยอะครับ <laughs> เกี่ยวกันไหมอ่ะ <laughs> มาเน่ เอาละครับโอกาสนี้ต้องเน้นแล้วครับโอ้ยเบาไปครับไม่ถึงแมทิสเซล บอลถึงเลวานดอฟสกี้ฝั่งนี้ครับ มาเน่วนเลวานดอฟสกี้ มาติอุสมาแล้วโอ้โหให้ไวไปหน่อยครับ
3 minutes added time.
เอาละครับ 3 นาทีอย่างน้อยลูกนี้ต้องมาก่อนครับ ซาเน่ปั่นก้อยไปยาวๆถึงฝั่งนู้นไหมโอ้ยฉลับเดวิสก่อนนะ บอลไม่ถึงเนี่ยบอลออกข้างไป โอ้โห อย่าไปดูเวลาครับดูแล้วเสียวครับ เล่นตามเกมไปตวัดลูกนี้ไม่ได้ครับ แล้วบอลเป็นของคุณปอนด้วยครับจะโดนเพิ่มหรือเปล่าแค่นั้นแหละครับไหลมาช่องนี้เดลิกหมดแรงแล้วผมไม่วิ่งแล้วครับพี่เรียกซัมเมอร์ออกมารับบอลนะซัมเมอร์แรงนายยังมีเยอะอยู่มารับบอลหน่อยจบไปครับ90นาทีครับ Full Color บาเยิร์นมิวนิกเจอกันเองนะครับก็เป็น Full Color บาเยิร์นมิวนิกของคุณปอนที่ทำได้ดีกว่านะครับโอกาสยิงไป7ครั้งเข้ากรอบไป5ได้ไป4ประตูนะครับของบอลน้อยกว่านะ 48% นะครับผมคุณสุมาอี้ก็มา ช่วงต้นเกมมีความมั่นใจในการเล่นนะครับ แต่ว่าพอโดนไป 2 ลูกเนี่ยก็เหมือนจะเสียลูกขบวนไปนะครับ แต่ก็เกือบจะกลับมาได้เหมือนกันนะครับ สุดท้ายก็มีผู้แพ้ผู้ชนะนะครับ คุณปอนนะฮะแชมป์9สมัยนะครับ ทะลุเข้าไปลุ้นแชมป์สมัยที่ 10 นะครับ เดี๋ยวรอผู้ชนะสายล่างนะครับ จะเป็นใครนะครับหนึ่งในนั้นก็จะเป็นเรอัลมาดริดของคุณชนนะครับผมติดตามรับชมในคลิปต่อไปนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเจอกันคลิปต่อไปเด้อคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ